ลืมรหัสผ่าน ถ้าหากผู้ใช้งานแน่ใจว่าได้ทำการกรอก User ถูกต้องแล้ว แต่คาดว่ารหัสผ่านจะไม่ถูกต้อง มีวิธีการรีเซ็ตง่ายๆ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ให้ผู้ใช้งานทำการกดปุ่มลืมรหัสผ่าน จากนั้นให้ทำการกรอก User อีกครั้ง กรณีผู้ใช้งานเลือกเป็นเบอร์โทร ให้ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์ แล้วทำการกดปุ่มรับ OTP ระบบจะทำการส่งรหัสยืนยันเข้าไปยัง Message เมื่อได้รับรหัสแล้ว ให้ทำการกรอกรหัสยืนยันภายในเวลาที่กำหนด และดำเนินการกดส่งได้เลยค่ะ จากนั้นระบบจะแสดงหน้าจอให้ผู้ใช้งานดำเนินการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ โดยทำการกรอกในช่องได้เลยค่ะ โดยรหัสผ่านที่ทำการเปลี่ยนจะต้องมีข้อมูลดังนี้ 1. รหัสผ่านจะต้องมีอย่างน้อย 6 ตัว 2. รหัสผ่านตัวแรกต้องเป็นอักษรตัวใหญ่ 3. รหัสผ่านจะต้องมีอักษรตัวเล็ก และ 4. รหัสผ่านจะต้องมีตัวเลขประกอบด้วยค่ะ เมื่อทำการกรอกเรียบร้อยแล้ว ให้กดขั้นตอนต่อไป แล้วทำการกรอกรหัสเพื่อยืนยันอีกครั้ง จากนั้นทำการกดยืนยัน จะมีป๊อปอัพแจ้งเตือนการเปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จ ผู้ใช้งานก็สามารถทำการกดยืนยันเพื่อทำการเข้าสู่ระบบต่อไปได้เลยค่ะ กรณีผู้ใช้งานเลือกเป็นอีเมล ให้ทำการระบุประเทศ จากนั้นกรอกอีเมล แล้วทำการกดปุ่มรับ OTP ระบบจะทำการส่งรหัสยืนยันเข้าไปยังอีเมล เมื่อได้รับรหัสแล้วให้ทำการกรอกรหัสยืนยันทันที แล้วดำเนินการกดส่งได้เลยค่ะ จากนั้นระบบจะแสดงหน้าจอให้ผู้ใช้งานดำเนินการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ เมื่อกำหนดเรียบร้อยแล้วทำการกดยืนยันเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ถ้าหากผู้ใช้งานมีข้อสงสัยหรือติดปัญหาส่วนอื่นเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีมงานตามช่องทางดังนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ